สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะ วันนี้เราจะมา how to การหาสภาพผิวของเรานะคะ ว่าสภาพผิวของเราเป็นคนผิวมันผิวแห้งหรือผิวผสมนั่นเองทุกคน ซึ่งวิธีวันนี้จะเป็นวิธีที่แบบเราไม่ต้องไปเสียตังค์ทำแล้วก็ไม่ต้องใช้แอปพลิเคชันใดๆเลย แต่เราจะใช้มือของเรา หรือถ้าใครมีกระดาษซับหน้ามันนะคะ ก็หยิบมาได้เลยนะคะ วิธีแรกเราจะไม่สามารถที่จะใช้หน้าที่แต่งหน้าเต็มขนาดนี้ได้นะคะ เดี๋ยวใหม่จะลบเครื่องสำอางออกก่อนเลยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้สิ่งที่ใหม่จะใช้นะคะใหม่จะใช้เป็นชูอูเอมูระนะคะ ซึ่งตัวนี้ ใช้งานง่ายแล้วก็ cleansing เครื่องสำอางออกง่ายมาก เขาจะเป็นเนื้ออ่อยๆทุกคนใหม่รู้สึกว่าชอบมาก เป็นการล้างเครื่องสำอางแบบแห้ง อ่ะวันนี้เราก็ลงเลยค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเป็นการนวดไปเรื่อยๆให้เครื่องสำอางออก อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องระมัดระวังก็คือก่อนเข้า ลูกตานะคะทุกคน ซึ่งปกติอะถ้าอย่างใหม่เนี้ยใหม่ก็จะใช้ตัวเนี้ยในการแบบ cleansing เครื่องสำอางออก เพราะใหม่รู้สึกว่าการใช้ออยอะมันออกง่ายแล้วก็ตัวที่เป็นเครื่องสำอางที่แบบกันน้ำอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะออกได้ เร็วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำ ล้างหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือเราจะต้องรอให้หน้าเราแห้งสักประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เวลานี้เราก็ไปทำอะไรก็ได้ให้หน้าเรารู้สึกว่าแห้งนะคะทุกคนอะ แล้วก็ในระหว่างเนี้ยช่วงที่แบบปล่อยให้ผิวหน้าเรามันแห้งอะก็ไม่ต้องไปบำรุงผิวอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็นการเช็ค เพราะเดี๋ยวเราจะมาเช็คสภาพผิวของเราว่าผิวเราเนี่ยเป็นผิวแบบไหนนั่นเองค่ะ โอเค อันนี้ผ่านไป1ชั่วโมงแล้วค่ะ แล้ววันนี้เราจะมา หาวิธีในการเช็คสภาพผิวนะคะ ว่าผิวเราเป็นแบบไหนนะคะ มาค่ะวิธีเช็คง่ายๆนะคะ ก็คือใช้มือของเรานะคะสำหรับไหมเองก็ไม่ได้พก กระดาษซับหน้ามันเหมือนกันนะอ่ะเราจะใช้มือของเราเนี่ยแหละในการกดนะคะ วิธีก็คือใช้3นิ้วแบบนี้ แล้วก็กดไปเรื่อยๆทั่วทั้งใบหน้าแบบนี้ กดไปเรื่อยๆกดไปทุกจุด ทั่วใบหน้านะคะ หรือจะเป็นจุดที่สำคัญ เช่นตรงหน้าแก้ม จมูก ใต้คาง หน้าผากอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แตะออกมาปุ๊บ แล้วเป็นแบบนี้ เห็นปะมันจะมีความมัน แสดงว่า เธอคือคนผิวมัน ต่อมาก็จะเป็นคนผิวผสมนะคะ ว่าเช็คยังไงให้รู้ยังไงว่าฉันเป็นคนผิวผสม ใช้มือเราเหมือนเดิมค่ะทุกคน แล้วก็ใช้3นิ้วอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แท็บไปที่หน้าแก้มก่อนนะคะ ถ้าแท็บไปที่หน้าแก้มแล้วแบบรู้สึกว่าอุ๊ยก็ไม่มีความมันนี่ ฉันก็ดูแห้งปกติอะไรอย่างเงี้ย ให้ลองเอาไปแท็บที่จมูกกับหน้าผากนะคะทุกคน อย่างนี้ ถ้า tap ออกมาแล้วปุ๊บแล้วมีความมันที่จมูกกับหน้าผากแสดงว่าเราเป็นคนผิวผสมนั่นเอง เพราะว่าคนผิวผสมมาตรงหน้าแก้มเขาจะมีความแห้ง แต่ว่าตรงจมูกกับตรงหน้าผากหรือใต้คางเขาจะมีความมันนั่นเองค่ะทุกคน แล้วสำหรับคนผิวแห้งเนี่ยเช็คง่ายมาก เราจะใช้มือเราทั้งหมดเนี่ยแหละ ในการแบบทำอย่างนี้เลยทุกคน อย่างนี้เลย เช็คด้วยการแบบ tap ให้หมดทั่วทั้งหน้า ถ้าออกมาแล้วไม่มีความมันติดออกมาที่นิ้วเลยนะคะ แสดงว่าเราเป็นคนผิวแห้งนั่นเองค่ะ หรือว่าสังเกตง่ายๆคือคนผิวแห้งเขาจะมีความแบบเวลาเราลงรองพื้นอะมันจะมีความแบบไม่ค่อยติดหน้า ลูบไปแล้วรู้สึกแบบแห้งแห้งเหมือน feel แบบคนผิวแห้งแล้วใช้รองพื้นแบบ matte อะมันจะโคตรแห้งเลยทุกคนอ่ะมันก็จะเป็น feel นั้น ผิวสุดท้ายนะคะ ก็คือผิวปกตินั่นเอง ผิวปกติคือดูไม่ยากค่ะทุกคน คือผิวมันจะมีความชุ่มชื้น ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหนักขนาดไหนนะคะ ระหว่างวันก็จะไม่มีการหลุดหรือไหลเยอะเหมือนคนหน้ามัน หรือว่ารองพื้นอาจจะติดดีมากๆ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคือคนผิวปกติมันจะแทบไม่มีอะไรที่ต้องเช็คมากอะค่ะ แค่จับก็รู้เลยว่าแบบผิวฉันชุ่มชื้นไม่ใช่ผิวมัน ถ้าผิวมันออกมามันจะมันออกมา สังเกตแบบเห็นได้ชัดมากๆ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับคนที่แบบว่าไม่สะดวกเดินทางไปเช็คที่เคาน์เตอร์ หรือว่าไม่สะดวกที่จะแบบว่าโหลดแอปพลิเคชันเสียตังค์หรือโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อมาเช็คสภาพผิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เช็คใน basic นะคะ อาจจะไม่ได้ละเอียดมาก แต่ว่าก็พอจะรู้ว่า หน้าของเรามีสภาพผิวแบบไหนนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการเช็คสภาพผิวอ่ะ มันจะเป็นข้อดีของการแบบว่าเลือกสกินแคร์หรือว่าเลือกเมคอัพที่เราจะซื้อนั่นเองทุกคนมันคือดีมากเลยนะ การที่เรารู้ว่าสภาพผิวเราเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นก็ถือว่า สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่แบบว่ากำลัง สงสัยอยู่ว่าฉันเป็นคนผิวแบบไหนกันแน่ ลองเอาวิธีนี้ลองไปเช็คสภาพผิวกันดูนะคะ แล้วก็ หรือถ้าใครรู้สึกว่าฉันไม่สะดวก ฉันรู้สึกว่าฉัน บอกไม่ถูกว่าสรุปแล้วฉันเป็นคนผิวผสมหรือว่าคนผิวมัน หรือว่าฉันเป็นคนผิวแห้งผิวปกติ เพราะนั้นอันนี้ใหม่คัด ตัวแอปพลิเคชันที่รู้สึกว่า เป็น skin test ที่ใหม่ใช้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันตรง เพราะว่าใหม่เองใหม่ลองวัดแล้วมันใช่ แล้วก็มาตรงกับใหม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ลองไปวัดตามแอปพลิเคชันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ลองทำตามแล้วทุกคนได้เป็นผิวแบบไหนกัน คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ยังไงก็ไปลองทำตามกันดูนะคะ บอกเลยว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ